กูเลยเจอคนหัวใจ ตกใจ
สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้พวกเรากำลังเล่นเกมของ Roblox และตอนนี้พวกเราก็เล่นในแบบของ Murder Mystery สอง กันนะทุกคน เอ้า เฮ้ย หายไปไหน เฮ้ย นี่ก็วาร์ปมาอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรปะเนี่ย
เยอะเอ้ยคุณผู้หญิงคุณผู้หญิง
โอ้ย เฮ้ยยังโหดอ่ะ เฮ้ยแฮกเกอร์ปะ
เอ้ยมันมาตรงนี้
เฮ้ย แฮกเกอร์เหรอ แฮกเกอร์ใช่ไหม ว้าว ว้าว ว้าวาร์ปเฉยเลย เฮ้ยใครเป็น
ไม่เข้ามา
โคตรเท่ว่ะ
แต่นี้แต่นี้แต่นี้ใครจะมาทำอะไรไม่ได้นะไม่ได้นะห่วงปืนนะห่วงปืนนะ ห่วงนะห่วงปืนนะเฝ้าปืนนะ เฝ้าเฝ้าปืนนะเฝ้าปืนนะ เฝ้าปืนนะ เฝ้าปืนนะ ปืนอยู่นะเฝ้าปืนอยู่นะเฝ้าปืนอยู่นะ นะ เฝ้าปืนอยู่นะ เฝ้าปืนอยู่เฝ้าปืนอยู่ อ่าฮะ
อย่าเฝ้าดีเทว่า
เดินถือ
farming นะเนี่ย
เดินเข้าเดินออกนี่
<laughs> แล้วเข้าจะของนั่นแหละอย่างเงี้ย
คุณผู้ชายวัด วัดอยู่แล้ว
วิวิวิ
อะไรทำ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 อะไร
เฮ้ยผู้หญิงเดินตามดิ
นี่เลย ปืนอยู่ เอ้ยนี่สายเดี๋ยวมานะแป๊บนึง
รำคาญว่ะ เดี๋ยวโดนฆ่าแน่ โอเค
ไม่เห็นทำท่าแล้ว
เก่งขึ้นมาไม่รู้ด้วย เฮ้ยทำไมคนนี้ถึงโคตรขี้โกงเลยอ่ะ อยู่ดีก็มาวาร์ปอ่ะ แฮกเกอร์ปะเนี่ย
อืม
อุ้ยทำไม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเกมคนละเกม
เฮ้ย คนอื่นเขาบอกว่า ว่าอย่าเฝ้าปืน
พี่เฝ้า
อย่าเฝ้าปืนดิ ยืน ยืนอยู่ใกล้ๆปืนเนี่ย
ไปนะ เฝ้าไม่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 เฝ้า
ไม่อะ ไปเร็วผู้หญิง ถ้าเฝ้าปืนมันอาจจะเป็นเรื่องไม่ดีอะ ผู้หญิง
อืม
ยิง
อ่ะไม่ได้ ไม่โดนหรอก
โอ้ยเฉียดหัว
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอกเจ็บเตี้ยเจ็บเตี้ยเจ็บเตี้ยเลย โอ้โห ทางอัพ
กูดเกม
ให้ตายสิ
กูดเกมเลยเหรอ ใช่มันกูดเกม แป๊บนึงนะเดี๋ยวมานะท่านผู้ชม
มองไม่
เดี๋ยวมา
โอเค Innocent.
ทุกคนกลับมาแล้ว โอ้โทษโทษขอโทษ ขอโทษท่านผู้ชมขออภัยด้วยที่ต้องพูดเสียงดัง
Innocent.
เพื่อให้ท่านผู้ชมรู้สึกหัวเราะ หัวเราะกับผีอะสิครับ ไม่ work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 
โอ้ยสาเป็นอะไรเนี่ย
มู ไม่บอกครับ ไม่บอกครับ ท่านผู้ชมรู้แล้วว่าเขาเป็นอะไร ว้าว
โอ้ยยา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 
เฮ้ยคุณผู้หญิงเขาเขาเกลียดการเดินผ่านมากอะ เดินผ่านทีไรชอบโดนฆ่าทุกทีเลย เงี้ยยืน farming กันครับ
อืม
แปมแปดำแปดำแปมแปม เป็นไร เฮ้ยคนนี้เป็นไรมากไหมนะ เฮ้ยมันตั้งแต่เมื่อก่อนเลยนะเฮ้ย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 เอาดิอ้า อ้าลื่น ปั๊มปาดัมปาดัมปั๊มปั๊ม เขาไม่ทำหรอก เขาไม่ทำหรอก ไม่ทำหรอก ไม่ไม่ไม่ออก เขาไม่ทำหรอก เขาไม่ทำหรอก ข้าไม่ทำหรอก ข้าไม่ทำหรอก มานี่ มานี่ ไม่ทำหรอก ไม่เป็น ไม่ได้เป็นเลย มานี่เลย เขาไม่ได้เป็นเลย เฮ้ย ไม่ได้เป็นเลย เขาไม่ได้เป็นเลย ไม่เลย ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น มานี่เลย มานี่มานี่ มีอะไรจะพูดด้วยมีอะไรจะพูดด้วย มีอะไรจะพูดด้วย มีอะไรจะพูดด้วย มานี่เลย มานี่ มา มอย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  โม ข้าไม่ทำหรอก มานี่มีอะไรจะคุยด้วยอ่ะ อย่าอยู่นิ่งๆดิ อ่ะ เอ้ย คู่คนนั้นไงที่เป็นแฮกเกอร์ใช่ไหมที่แบบมันว้าไปว้ามาตลอด <laughs> ไม่ทำหรอก มานี่เลย ฉันไม่ทำหรอก โอเค โอ้ยอุตส่าห์เป็น sheriff อ่ะ เขาตายจริงๆอ่ะเขาเป็น sheriff เขาเป็น sheriff อ่ะ ก็คนที่ชื่อว่า Leader Pink Peach ที่นันทันฆ่าคุณผู้หญิงคนนั้นไม่ได้อะ ที่เป็นปืนแดงๆอ่ะ ที่เป็นผู้หญิงที่เป็นรูปเบคอนอ่ะ โคตรเก่งอ่ะ อยู่ในแถวห้องนั้นแหละแล้วท่านอย่าไป อยู่ห้องนั้น มันดักอยู่ ท่านท่านเห็นอะไรสีชมพูเด้งๆไหม หายละ ทันทันเหลือทันทันคนเดียวแล้วอ่ะ เหลือทันทันคนเดียวแล้ว เออ ระวังยันทันยา อืม แป๊บนึง ทันทันมันอยู่ห้องห้องที่มันมีปืนอ่ะเฮ้ยทันทัน เออ อะไรอ่ะ ทัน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 ไปไปเข้าห้องนั้นเลยไปห้องนั้นเลยเร็วเร็วมันกำลังมาเร็ว กำลังมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว นั่นแหละห้องนั้นแหละ ห้องนั้นแหละคือเขาอะที่เขาตาย ไม่ใช่ห้องนี้ คือห้องในสุดนู่นเลยอะในสุดอะห้องในสุดอะ เนี่ย ไม่ได้เฝ้าไม่ได้เฝ้า ไม่ใช่อยู่ห้องในสุดตรงนั้นอะ เออ ขอมีเจอเถิด นั่นแหละ อยู่ที่ห้องห้องควบคุมแล้วโอ้ยมันอยู่หลังนั้น โอ้โหเออศพทันทันปิว เย้ ท่านผู้ชมนี่คือตาสุดท้ายที่เราจะเล่นกันแล้วนะท่านผู้ชม อุ้ยมีใครอะ ใครอะ เอ็น พี ซี เหรอ ไม่อะฉันไม่เชื่อใจใครทั้งนั้น ฮบรับรับมันมันรับรับมัน อะไรไม่ใช่คนตาย คนตายบ้าเลยล่ะ เดี๋ยว ถ้าเขาจำได้ก็คือมันมีคนใกล้ชิดตัวตัวนั้นมาก มาเร็ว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  ไม่รู้แหละแต่ตอนนี้พวกเราวิ่งก่อน เฮ้ย น่ากลัวสุด ปัง คนเขารู้ทันครับ คนเขารู้ทันอ่ะฮะท่านผู้ชมตอนนี้เราต้องขอบอกลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ บาย <laughs> เฮ้ยเราจะ เออได้ โอเคนะท่านผู้ชม เราต้องขอบอกลาไปก่อนนะ บายบาย ชอบกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ไปให้เพื่อนตัวเองด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ บายบาย ต้องรีบละ